สำหรับแฟนๆเกม Fallout ก็คงจะคุ้นเคยกับประโยคที่ว่าสงครามไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่ง แน่นอนว่าเหตุผลและแรงจูงใจในการทำสงครามมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทั้งการช่วงชิงพื้นที่ทรัพยากร ความขัดแย้งทางศาสนา หรือความแค้นส่วนบุคคล แต่รูปแบบการทำสงครามในแต่ละยุคสมัยนั้น มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตามเทคโนโลยี และ meta การแก้เกมในแต่ละสงครามสำหรับซีรีส์เจาะลึกโลกของ Dune ในวิดีโอนี้ ผมก็อยากจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ได้กำหนดทิศทางของสงครามในจักรวาลนี้ รวมไปถึงอาวุธ อุปกรณ์ ยุทธวิธี และหน่วยรบมีชื่อต่างๆ ในโลกของ Dune สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DoombeaR Cave ถ้ำหมีนรก ก่อนที่จะเข้าเรื่อง Dune กันเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันสักหน่อย เพื่อนๆลองดูนี่สิ stat คนดูที่ไม่ได้กด sub เนี่ยมีตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ มันช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ <laughs> ยังไงเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นการช่วยเหลือ channel ด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำที่เป็นจุดเปลี่ยนของจักรวาล Dune ในช่วงสงครามบัตเทอเรียนจิฮัดระหว่างมนุษยชาติและเหล่าจักรกลที่ผมเล่าไปสองวิดีโอแล้วเนี่ยมันจะมีหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยก็คือการคิดค้นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและการผลักดันของ Subatomic Particle ที่เรียกกันว่า Holtzman Effect ซึ่งในทฤษฎีนี้เนี่ยก็ได้เอามาถูกพัฒนามาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Holtzman Shield โล่ป้องกันที่จะสร้างสนามพลังผลักดันวัตถุที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่สูงกว่าที่เรากำหนดไว้ทำให้อาวุธประเภทบาลิสติกหรือว่าอาวุธที่ยิงวัตถุด้วยความเร็วเนี่ยถูกด้อยค่าไปโดยปริยายรวมไปถึงอาวุธเลเซอร์ที่กลายเป็นอันตรายมากขึ้นจากปฏิกิริยานิวเคลียร์เมื่ออาวุธเลเซอร์เนี่ยชนกับ Holtzman Shield จะทำให้เกิดการทำลายล้างมหาศาลทำให้การต่อสู้หลักของในโลกของ Dune เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิด hand to hand มากขึ้น นอกจากเรื่องโล่พลังงานแล้ว Holtzman Effect ยังถูกนำมาใช้ในการเดินทางบนอวกาศด้วยการเข้า Fold Space ที่เป็นการเดินทางด้วยการพับมิติเวลาให้เดินทางข้ามจักรวาลได้ภายในพริบตา ทั้งสองเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์ได้รับชัยชนะเหนือจักรกล นอกจากทั้งสองอย่างข้างต้นเนี่ย Holtzman Effect ก็ถูกนำมาสร้างอุปกรณ์กุ๊กกิ๊กน่ารักอีกสองอย่างก็คือ Suspensor ที่เป็นเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงอย่างที่บารอนวลาดิเมียร์ฮาโคเนนเนี่ยใช้ลอยไปลอยมา และ Glow Globe โคมไฟน่ารักที่ลอยติดตามคนใช้ได้ในโลกของ Dune ทีนี้เนี่ยหลังจากสงครามบัตเทอเรียนจิฮัดจบลงแล้วจักรวรรดิมนุษย์ก็ได้ก่อตั้งขึ้นโดยองค์จักรพรรดิพาดิชานแห่งบัลลังก์สิงโตทองคำตระกูลต่างๆในสภาแลนสลัดเนี่ยก็ได้มาประชุมกันเพื่อสร้างสนธิสัญญาแห่งมนุษยชาติที่เป็นกฎเหล็กของจักรวรรดิตามความเชื่อของกลุ่มต่อต้านที่ว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องไม่ถูกแทนที่และชีวิตมนุษย์สำคัญที่สุดโดยผมจะยกบางข้อที่เกี่ยวข้องกับการทำสงครามมาอธิบายอย่างเช่น การสั่งห้ามใช้อาวุธนิวเคลียร์กับมนุษย์ แต่ว่าตระกูลใหญ่ที่อยู่ในสภาสูงเนี่ยจะได้รับมอบอาวุธนิวเคลียร์เก็บไว้ยามฉุกเฉิน ซึ่งไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ตัวนี้เนี่ยก็จะตกทอดตามรุ่นสู่รุ่น หรือว่ากฎอย่างการประลองกันลีเพื่อป้องกันสงครามเต็มรูปแบบระหว่างความขัดแย้งระหว่างตระกูล ถ้าดำเนินการมาถึงจุดแตกหักเนี่ยก็จะตัดสินด้วยการประลองดาบ และอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือการประกาศ War of Assassin ที่เป็นการอนุญาตให้ทำสงครามด้วยการลอบสังหารได้อย่างเต็มที่ ถ้าเป้าหมายคือขุนนางและเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่ใช่พลเรือน วิธีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการลดสงครามเต็มรูปแบบ เช่นเดียวกันกับการประลองกันลี ด้วยเทคโนโลยีจาก Holtzman Effect ประกอบกับกฎเกณฑ์ต่างๆจากสนธิสัญญาแห่งมนุษยชาติทำให้รูปแบบยุทธวิธีในโลกของ Dune เนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง ผมก็จะมาสรุปผลกระทบเชิงยุทธวิธีในการรบให้เพื่อนๆได้ฟังกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเพราะว่าโล่พลังงานใช่ไหมครับจะทำให้ทหารน่ะใช้อาวุธระยะประชิดเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นอาวุธยิงเนี่ยจะเป็นอาวุธยิงประเภทที่มีความเร็วต่ำหรือว่าต้องใช้เวลาในการเจาะโล่พลังงาน ซึ่งกระสุนที่เหมาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธประเภทลูกดอกอาบยาพิษ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสงครามบนอวกาศที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในโลกของ Dune เพราะว่า Spacing Guild เนี่ยควบคุมการเดินทางบนอวกาศโดยสมบูรณ์ทำให้แต่ละตระกูลเนี่ยไม่มีกองทัพยานรบเป็นของตัวเอง ไม่เหมือนกับอย่างเช่นใน Star Wars ที่มีการใช้ยานรบต่อสู้กัน แต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Ornithopter ที่เป็นเครื่องบินต่อสู้ที่ใช้ภายในดาวอยู่ อย่างที่สามเนี่ยก็คือพอ Spacing Guild นะครับควบคุมการขนส่งทุกอย่างในระหว่างดาวทำให้การทำสงครามเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมหาศาลมากเวลารบกันข้ามดาว หน่วยรบที่จะต้องส่งไปเนี่ยก็จะเป็นหน่วยรบเล็กๆจำนวนไม่มาก ไม่มีการเกณฑ์ประชาชนมาใช้เป็นพลทหารกีกี้กันละ แต่ว่าในแต่ละตระกูลก็จะมีหน่วยรบพิเศษประจำตัวของตัวเอง อย่างมากที่สุดเนี่ยก็ไม่เกินหมื่นนาย ด้วยจำนวนคนที่น้อยลงแต่ว่าพื้นที่การควบคุมเนี่ยมากขึ้นทำให้เวลาทำสงครามกันเนี่ยก็จะเป็นการรบกันแบบส่งหน่วยย่อยๆไป ยึดตามที่มั่นสำคัญเป็นหลักไม่ใช่การเทคนจำนวนมากมาสู้กันแบบไม่มีจุดหมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการลอบสังหารครับที่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ภายในกฎของหนังสือที่เรียกว่า Assassin Handbook ซึ่งไอ้หนังสือตัวนี้ก็จะรวบรวมอาวุธ เทคโนโลยี และก็วิธีการใช้งานที่จักรวรรดิเนี่ยอนุญาตให้ทำได้ อย่างเช่น ลูกดอกอาบยาพิษ การลอบยิง การวางยาพิษในอาหาร หรือว่าการใช้หุ่นโดรนที่เรียกว่า Hunter Seeker ซึ่งบรรจุเข็มอาบยาพิษเอาไว้ อย่างไรก็ตามเนี่ยอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกของ Dune นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Stone Burner ที่จะแผดเผาทำลายทุกสิ่งด้วยรังสีความร้อน ใครที่อยู่ในระยะทำการของมันเนี่ยก็จะตาบอดจากการถูกเผาทำลายเซลล์ประสาทตา จากแสงสว่างจ้าของอาวุธชิ้นนี้ เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจเรื่องยุทธวิธีและการสงครามกันแล้ว ทีเนี้ยผมก็อยากจะมาแนะนำหน่วยรบหรือว่ากลุ่มต่างๆ ที่ขึ้นชื่อด้านการต่อสู้ในโลกของ Dune กลุ่มแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือโรงเรียนนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลกีนาร์ Sword Master ว่ากันว่าในสมัยบัตเทเลียนจิฮัตเนี่ยกลุ่มทหารรับจ้างกีนาร์เป็นหน่วยรบกลุ่มแรกที่ฝึกวิชาดาบและมีดสั้นควบคู่ไปกับการใช้โล่พลังงานทำให้พวกเขาเนี่ยได้เป็นกองกำลังสำคัญในการต่อสู้กับเหล่าจักรกลพอสงครามจบก็เลยทำให้กลุ่มทหารรับจ้างพวกนี้เนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วจักรวาลแล้วก็ได้ก่อตั้งโรงเรียนกีนาร์สคูลเพื่อฝึกวิชาให้กับเหล่านักดาบในโลกของ Dune โดยลูกศิษย์ของโรงเรียนกีนาร์เนี่ยก็จะโดนแบ่งระดับเป็นเหมือนคาราเต้หรือว่าเทควันโดจากระดับหนึ่งถึงระดับสิบด้วยความที่การรบในสมัยนี้เนี่ยใช้คนจำนวนน้อยและการลอบสังหารเนี่ยมีอยู่เกิดขึ้นทั่วไปทำให้นักดาบของกีนาร์เป็นที่ต้องการของตระกูลต่างๆในแลนสลัดเพื่อที่จะนำไปเป็นผู้นำทัพหรือว่าองครักษ์ส่วนตัวอย่างเช่นตัวละครดันแคนไอดาโฮเนี่ยก็จบมาจากโรงเรียนกีนาร์เหมือนกันและถูกยกย่องว่าเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโรงเรียนซึ่งเขาเนี่ยได้เลือกที่จะรับใช้ดยุคเลโตอเทรดิสในฐานะ Sword Master หรือว่านักดาบประจำตระกูลแล้วก็ในหนัง Dune ที่เพื่อนๆจะได้ดูกันเนี่ยสไตล์การต่อสู้ของนักดาบกีนาร์เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะการต่อสู้กาลีจากฟิลิปปินส์ กลุ่มต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือหน่วยทหารมฤตยูซาดูคาแห่งองค์จักรพรรดิ พวกเขาเนี่ยเป็นกองกำลังประจำตระกูลโคลิโนที่มีที่มั่นอยู่บนดาวซาลูซาสเคนดัสว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยคือหน่วยทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิเทียบเท่ากับนักดาบกีนาร์ระดับสิบเลยทีเดียว หน่วยซาดูคาเนี่ยถูกฝึกตั้งแต่อายุหกขวบในศาสตร์การใช้ดาบวิชาจารยุทธ์และเสริมด้วยความคลั่งศาสนาและพิธีการที่ยิ่งสร้างตำนานความน่ากลัวให้พวกเขาเนี่ยดูเหนือมนุษย์ยิ่งขึ้น ด้วยสภาพอากาศอันเลวร้ายของดาวทำให้เด็กฝึกจำนวนมากเนี่ยจะตายระหว่างการฝึกแต่ที่ได้กลับมาเนี่ยก็คือกองกำลังนักรบที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลหน่วยซาดูคาเนี่ยจะมีอาวุธลับประจำตัวอยู่ที่เรียกว่าฟลิปดาร์ตเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยิงลูกดอกอาบยาพิษออกจากข้อมือและวิชาการต่อสู้ที่ใช้เมื่อมีจำนวนน้อยกว่าพวกเขาเนี่ยจะหันหลังชนกันแล้วก็สร้างแนวป้องกันเป็นสามเหลี่ยมแห่งความตายขึ้นมา อีกกลุ่มที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือเหล่านาลีแห่งนิกายเบเนเจสริตเนี่ยผมก็พูดถึงพวกเธอในเรื่องของศาสนาหรือว่าเกมการเมืองไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการต่อสู้เนี่ยพวกเธอก็อันตรายไม่แพ้กับสองกลุ่มข้างต้นเพราะว่าพวกเธอเนี่ยมีวิชาปราณาบินดูที่สามารถควบคุมร่างกายได้ทุกส่วนอย่างเต็มประสิทธิภาพทุกกล้ามเนื้อและเส้นประสาทแค่คิดพวกเธอก็ขยับได้ตามใจต้องการ ทำให้วิชาการต่อสู้มือเปล่าของพวกเธอเนี่ยจะเน้นไปที่การเคลื่อนไหวและการเร่งความเร็วขึ้นมาแบบเหนือมนุษย์ที่เรียกว่า Weirding Way นอกจากนี้เนี่ยพวกเธอก็ยังจะมีอาวุธลับอย่างพลัง The Voice ที่ใช้ในการควบคุมจิตใจเป้าหมายได้และเข็มอาบยาพิษที่เรียกว่ากอมจับบา ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือหน่วยคอมมานโดทะเลทรายเฟเดคินของชนเผ่าเฟรเมนที่เชี่ยวชาญในการรบในทะเลทรายสิ่งที่ทำให้ดาวทะเลทรายเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นก็คือเหล่าหนอนยักษ์เนี่ยมันมันจะไม่ถูกกับโล่พลังงานครับการเปิดโล่พลังงานในผืนทรายเนี่ยก็ไม่ต่างกับการฆ่าตัวตายเพราะว่าหนอนยักษ์เนี่ยจะเกิดคลุ้มคลั่งทำลายทุกสิ่งในจุดที่โล่เปิดอยู่เป็นเหตุว่าทำไมหน่วยเฟเดคินและนักรบเฟรเมนเนี่ยจะไม่ใช้งานโล่พลังงานทำให้พวกเขาเนี่ยได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดกับทหารปกติที่คุ้นชินกับการต่อสู้ด้วยโล่ รวมไปถึงอาวุธปืนที่เหล่าเฟรเมนเนี่ยเอามาใช้กันอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้ชาวเฟรเมนจะมีมีดที่เรียกว่า crysknife ซึ่งเป็นมีดทางศาสนาที่ทำมาจากเขี้ยวของหนอนทะเลทรายชัยฮูรุตที่พวกเขาเนี่ยนับถือเป็นตัวแทนของเทพเจ้า เมื่อใดที่มีคนเห็นคมเขี้ยวของ crysknife มีดนี้จะต้องได้ดื่มเลือด ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรบและยุทธวิธีในโลกของ Dune รวมไปถึงข้อมูลในหน่วยรบต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจการต่อสู้ในโลกของ Dune สำหรับวิดีโอหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมเจาะลึกเรื่องอะไรดีครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วย แค่นี้แหละ Goodbye and good night นะครับทุกคน